เอาละค่ะมาถึงอีกหนึ่งข่าวกันเลยดีกว่านะคะก็เป็นข่าวดีที่โอ้โหต้องบอกว่าน่ายินดีมากๆเลยเช่นกันนะคะกับสำหรับหนุ่มมาดเข้มคนนี้นะคะจากบ้าน True เอ เอฟ ห้า นั่นเองกับหนุ่มรอนค่ะที่กำลังจะลาบวชปลายปีนี้แล้ว ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะสำหรับหนุ่มมาดเข้มจากบ้าน True เอ เอฟ รอนภัทรพลหรือว่ารอน เอ เอฟ ห้า ก็กระซิบบอกงานบุญพี่ๆชาว True Inside ทันทีว่า ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ เจ้าตัวจะลาบวชที่วัดนวลจันทร์ตามความตั้งใจที่จะบวชทดแทนพระคุณ คุณพ่อคุณแม่มานานแล้ว ซึ่งเมื่อทุกอย่างลงตัวก็ขอเคลียร์คิวทางโลกเข้าสู่ทางธรรมแล้วจะรีบกลับมาสะสางงานต่อค่ะ
ครับผมก็ตอนนี้นะครับก็ได้เลิกได้เลิกบวชมาแล้วครับเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับวันอาทิตย์นะแล้วก็แต่ว่าจะปลงผมก่อนหนึ่งวันคือวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ครับผมก็เลิกได้ที่วัดนวลจันทร์ครับตั้งใจครับตั้งใจจะบวชมามาหลายครั้งแล้วแต่ว่าด้วยจังหวะของเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆตอนนี้ก็เพิ่งเคลียร์เคลียร์คิวได้ครับละครปิดไปสองเรื่องก็ก็เลยขออนุญาตผู้ใหญ่ครับว่าว่าจะจะลาบวชก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาลุยงานใหม่ผมอยากจะบวชทดแทนคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนที่เขาเรียกว่าผ่านเข้ามาในชีวิตนะครับที่เราได้เราได้แบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ครับที่ตั้งใจไว้อยู่แล้วเรื่องวันยังไม่แน่ใจครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเรื่องเรื่องเรื่องเวลาของงานหรือว่าเรื่องของความสะดวกอีกทีนึงใช่แต่ว่าอาจจะอาจจะบวช ยาวนานมากไม่ได้เพราะว่าเราต้องทำงานครับมีเรื่องของการทำงานดูแลครอบครัวด้วยแต่ว่าก็จะได้ระดับหนึ่งครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะได้ประมาณสัก อย่างน้อยประมาณสิบห้าวันครับอย่างน้อยนะครับที่ที่ตั้งใจเอาไว้ ได้เลย
ยังไงก็ขออนุโมทนาบุญกับรอนล่วงหน้าด้วยนะคะ ส่วนแฟนๆที่รอติดตามชมผลงานปีหน้าหลังบวชค่ะน่าจะได้ชมกันแบบยาวรวดตลอดทั้งปี เพราะหนุ่มคนนี้เขาฮอตอยู่แล้ว
ก็ต้องขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าไว้เลยนะคะก็ถือว่าเป็นการบวชทดแทนคุณคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ
ใช่ ถูกต้อง ครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายเนาะ
ต้องต้องทำนะคะ
ใช่นะคะ